วิดีโอนะคะ นี่หัวนะ อ่า ตอนนี้โตละ ในเนื้อสมองนี่สร้างเต็มละ จะเต็มละ เป็นเนื้อสมองปกติธรรมดาที่ไม่มีก้อนไม่มีน้ำในหัวเนาะ วัดขนาดหัวประมาณเข้าจะเข้าห้าเดือนแล้วค่ะ ใหญ่ตามอายุครรภ์ปกติ เป็นรูปไข่ทรงปกติธรรมดา เบ้าตา สองข้าง ลูกตาเห็นโดยกลมๆ นี่ไงเบ้าตา โอ้ยดินดินดิน เบ้าตา เบ้าตา ริมฝีปากยังแห้งๆอยู่ ยังเล็กๆอยู่ กระดูกสันหลังตั้งแต่คอ ปลื้ดไปจนถึงก้น อันนี้ดีค่ะ ไม่แยกไม่อ้า หัวใจ ปุ๊บ อ่า มีสี่ห้องหัวใจตามปกติ ขนาดไม่โตนะคะ ท้อง นี่เขาเห็นชัดเพราะหน้าท้องแม่เขาบาง ถ้าหน้าท้องบางมันจะเห็นชัด ถ้าหน้าท้องหนา เอ่อ คลื่นเสียงจะผ่านได้ไม่ค่อยดี จะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ค่ะ อ่า ตับเติบสร้างหมดแล้ว กระเพาะอาหาร ตับมีหมด วัดขนาดท้องใช้ได้ ผนังหน้าท้องดี ปิดสนิทดี เห็นแล้ว เดี๋ยวก่อน ดูขาก่อน เห็นแล้วแต่ไม่บอก
ตื่นเต้น
กระดูกต้นขาสองข้าง กระดูกต้นขาสองข้าง น้ำหนักประมาณสามหกแปด สามหกแปดกรัม นี่
อ๋อ
เนี่ย
มันคือตรงไหน
เนี่ย
อ๋อ
ไอ้จู เนี่ย
พ่อมาทายถูก
เห็นไหมตั้งกระโดเลยเนี่ย ผู้ชายนี่อันทะสองลูก สองข้าง นี่เป็นวางขาไง นี่ขาหนึ่งข้าง กระดูกต้นขา ขาข้างข้างบนไอ้จูตรงกลาง เป็นผู้ชาย ขาสองขา นี่เท้า อ๋อ นี่ห้านิ้ว ห้านิ้วเท้า เห็นเลย อันนี้ อันนี้ อัน อัน อันนี้เท้า อันนี้เท้า อันนี้มือละ เดี๋ยวนะ ดิน อ่า นี่หน้าตามองมาทางแม่
อ๋อ
เฮ้ยเห็นหน้าแล้วอะ
เห็น เห็นนะคะ
หน้าเรียวอ่ะ
แต่ว่าแต่ว่ายังไม่เห็นริมฝีปากนะ ยังเห็นไม่ชัด อันนี้มือ อันนี้มือ มือด้านข้างนี่นิ้วโป้ง นี่เป็นแผงนิ้วมือ
โอ้ยเห็นชัดเลยอะ
อ่า อันนี้อีกข้างอยู่ข้างบน มืออีกข้างอยู่ตรงนี้ นี่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นสองแขนสองขา เห็นหมด อันนี้อีกนิ้วอยู่นี่ นิ้วมือค่ะ
นะฮะ
สองแขนสองขาเห็นหมดแล้ว เป็นผู้ชายใหญ่ตามปกตินะ ประมาณเข้าห้าเดือน รกดี น้ำขั้นดี หลักๆทั่วๆไปใช้ได้ รอปากแหว่งตอนเจ็ดแปดเดือนอีกที
<laughs>